สวัสดีครับ ผมนายสมพลพุ่มพวง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวเมือง วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับทางกอ.ร.มน.และทีมงานการวิจัยแห่งชาติที่กรุณาได้จะจัดเวทีอบรมนวัตกรชุมชน นวัตกรช่างชุมชน ให้กับพี่น้องตำบลหัวเมือง จะได้มีความรู้ในเรื่องของการประกอบการทำการประกอบแผงโซลาร์เซลล์ เพื่อสำหรับการใช้ประโยชน์ในส่วนตัวก็ดี ในเป็นการประกอบเพื่อเป็นกิจการการค้าก็ดีครับ ซึ่งพี่น้องชุมชนตำบลหัวเมืองวันนี้ได้รับประโยชน์เป็นอย่างยิ่งนะครับ ในด้านการอบรมสำหรับ ช่างนวัตกรชุมชนวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางรองศาสตราจารย์ดร.กันอินทวงศ์เป็นอย่างยิ่ง พร้อมกับคณะ ที่ได้ เสียสละเวลามาให้ความรู้ให้กับพี่น้องในตำบลหัวเมืองเป็นอย่างยิ่งเลย โดยเฉพาะในเรื่องของการ ผันน้ำจากลำน้ำยมขึ้นมาใช้เพื่อการเกษตรเป็นสูบน้ำขนาดใหญ่จุดหนึ่งที่ลำน้ำยม และอีกจุดหนึ่งที่หนองฝาง พร้อมกับพลังงานแสงอาทิตย์แบบรถเข็นให้พี่น้องเกษตรกรได้มีโอกาสได้ใช้ในการรดน้ำพืชผักสวนครัว นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง พร้อมคณะด้วยนะครับผมเป็นอย่างยิ่งครับ ขอบคุณครับผม